สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวภาพและวิดีโอที่ได้จากมือถือ Redmi Note สี่ Pro ห้าG นะครับ ตัวนี้จริงๆตอนแรกซื้อให้แฟนใช้เนาะแฟนมันไม่ค่อยเขาไม่ค่อยชอบอะไรผมก็เลยมาใช้นะครับ อ่าคือตัวกล้องมันเนี่ยถ้าเป็นแอปกล้องมันเนี่ยครับมันจะซูมได้สี่ระดับก็คือถ่ายเป็นเลนส์วาย ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ในสเปคมันเขียนว่าเป็น optical นะครับนะเป็น optical อ่าเป็น lossless zoom นะถ้าเปิดผมเปิดในสเปคมาดูก็เป็น โฟร์ เอ็กซ์ lossless zoom ระดับ optical อ่ามันเขียนอย่างนี้นะผมก็งงๆเหมือนกันไม่ค่อยเข้าใจนะอ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอก lossless zoom ระดับ optical อะไรงงๆอ่าแต่มาดูนะครับมันก็ซูมได้สี่ระดับก็เขียนว่าสิบห้าอ่ะไอเรื่องเลนเลนมันซูมมันไงเดี๋ยวผมก็ขอไปศึกษาให้ละเอียดอีกทีนะก็เลยบอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้ซื้อตั้งใจอะไรอันนี้ก็คือสิบห้ามิลนะครับอ่าตัวนี้ใช้เป็น auto นะ auto ในการ auto ในการแบบอ่าใช้แอปกล้องมันปกติไม่ได้ไปปรับแต่งอะไรนะอ่านี่ก็มันก็จะตั้งให้เลย F เป็น สองจุดสอง นะครับอ่า ไอ เอส โอ ก็อันนี้ก็มันคือมันตั้งอัตโนมัติของมันเลยนะลองลองขยายดูนะครับนะอ่าอันนี้ก็ตั้งเป็นที่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับก็ประมาณนี้ไหมความต่างกัน ศูนย์จุดหก หนึ่ง เอ็กซ์ สี่สิบอ่า สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ นะครับอ่านี่ก็ขยายให้ดูนะครับก็ประมาณนี้นะเท่าที่ใช้มาเนี่ยก็คือเวลาถ่ายภาพเวลากลางคืนแสงดีๆเนี่ยโอเคนะครับแต่ถ้าเวลาที่มันแสงน้อยๆเนี่ยมันก็มันก็เหมือนจะอึมครึมหน่อยนะครับนะอ่า ไอ เอส โอ มันก็ชอบตั้งไว้แค่ห้าสิบเนี่ยเหมือนมันพยายามจะดึง ไอ เอส โอ ให้มันต่ำลงต่ำนะครับแล้วก็ไม่ได้อ่า auto มันเนี่ยไม่ได้แบบสดใสเท่าไหร่นะความรู้สึกผมว่าก็คือแบบก็จะสีก็จะอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ถ้าถ้าแดดไม่ดีไม่อะไรนะแต่ถ้าไปถ่ายตอนแดดดีๆเนี่ยแดดดีๆแอบนึงนะปั๊บอ่ารูปตอนแดดดีๆหน่อยอ่าถ้าไปถ่ายตอนแดดดีๆเนี่ยผมว่าก็สวยนะครับนะสวยดีแต่บางทีถ้าเป็นภาพภาพแบบย้อนแสงก็จะมันจะมีอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้มันเหมือน เอช ดี อาร์ มันไม่เปิดอัตโนมัตินะหรือมันเปิดแล้วก็ไม่รู้นะครับอ่าภาพมันก็จะมีแบบนี้แต่อ่าแล้วคราวนี้มาพูดถึงมาคลิปไปนะครับพูดถึงวิดีโอว่านะครับเนื่องจากตัวเนี้ยมันมีการสั่นที่เป็น โอ เอส ไว้ก็คือการสั่น mechanic นะครับง่ายๆถ้าเป็น อี เอส ก็เป็นการสั่นดิจิตอลอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่และกล้องหลายตัวเนี่ยมันจะมีการสั่น อี เอส เข้ามาให้จริงแล้วก็ อี เอส มันจะใช้ได้แค่ใช้ได้ในโหมดมันมี หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ เฟรมนะครับแต่ถ้าเป็น โอ เอส เนี่ยมันก็จะใช้ได้พวกหกสิบอะไรอย่างนี้ก็จะใช้ได้นะครับก็จะค่อนข้างนิ่งเลยนะครับนะเวลาถ่าย ขับรถถ่ายอย่างเงี้ยนะครับก็จะนิ่งใช้ได้เลยนะ ครับ แล้วพอไอ้พันแปดสิบเนี่ยก็ พอได้พันแปดสิบหกสิบเนี่ยภาพก็จะ smooth หน่อยนะ smooth ดีเลยนะครับ อ่าอย่างผมไปถ่ายกีฬาเนี่ย ถ่ายกีฬานะครับ เนี่ยพอใช้ พันแปดสิบคูณหกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยภาพก็ smooth แล้วยิ่งถ้าเราเอามาถ่ายแบบ ถ่ายอ่าเรามาดึง slow นะครับ เอาไปดึง slow เพราะว่าไอ้นี่มันหกสิบจริงแต่เวลาภาพทั่วไปเนี่ยเราดูหนังดูหนังเนี่ยมันก็แค่ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส นั่นเองเราก็ทำ slow ได้จังหวะ ปะทะกันจังหวะยิงยิงประตูเนี่ยมาทำ slow แล้วมันก็จะ smooth ดีกว่าถ้าเราเมื่อก่อนใช้ถ้าพันแปดสิบคูณสามสิบนะครับไปทำ slow เนี่ยมันก็จะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่อ่า ที่บอกว่าถ่ายในที่แสงดีนี่โอเคเลยนะครับแต่ถ้าถ่ายแบบ แสงแสงไม่ค่อยดีเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยประมาณนี้ผมว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะ คือแบบตัวมันไม่คิดให้เองอ่ะคือเราใช้มือถือไม่เหมือนถ่ายจากกล้องใหญ่ใช่ไหมอย่างถ่ายกล้องใหญ่ผมก็จะมาปรับแสงปรับอะไรแต่ตอนนี้ผมต้องการเหมือนกับว่าใช้ auto mode มันเนี่ยถ่ายออกมาแล้วเออใช้งานได้เลย นะ พวกกลางวันเนี่ยไม่ค่อยไม่พวกอ่าแสงถ้ามันไม่ค่อยดีอึมครึมเนี่ยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถ้าถ้าเป็นมีแสงนะอย่างกลางคืนเนี่ยกลางคืนแล้วมีเปิดไฟนะครับนะผมว่าโอเคเลยนะใช้ได้ อ่าเนี่ย ก็โอเคเลยนะครับนะ ถ่ายตลาดถ่ายอะไรกลางคืนเวลาเดินเล่นนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับนะ ส่วนสองร้อยมีหลักๆที่มันชอบโปรโมทสองร้อยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เคยลองใช้แล้วไฟล์มันใหญ่มาก อ่าคือถ้าเป็นงานที่ไม่ไม่ไม่ได้ต้องเป็นมีรูปที่ถ่ายแต่ก็จำไม่ได้ว่ารูปไหนนะครับนะ คือถ้าถ่ายไปปุ๊บเนี่ย ไฟล์มันจะมันใหญ่แล้วเรา มันเหมาะสำหรับที่เราต้องถ่ายอาจจะต้องไป crop ต้องไป crop ใช้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ทั่วไปที่ผมใช้มันก็ไม่ได้ต้องการตรงนั้นผมก็เลยไม่ได้ ไปถ่ายเท่าไหร่นะแต่ถ้าใครต้องการแบบอ่าพวกนี้ก็ลองไป อ่าลองเดี๋ยวว่างๆจะลองเล่นให้ดูได้นะครับเพราะว่าปกติผมก็ไม่ได้ใช้เพื่อไปซูมเพื่ออะไรเท่าไหร่ นะครับ แต่ผมว่ามันมันคุยว่า เอ ไอ มันมีประสิทธิภาพแต่ผมรู้สึกว่าก็คืออย่างที่บอกอะถ่ายกลางคืนเนี่ยชัดถ่ายสวยถ่ายกลางวันแสงดีถ่ายสวยแต่ถ้าแสงอึมครึมนิดนึงเนี่ยก็อย่างที่ให้ดูครับก็จะภาพก็จะอึมครึมหน่อยนะ อ่าแล้วก็ชอบตรง optical ที่มันซูมได้นะครับ อ่าวันนี้ก็สะดวกดีนะครับอย่างเราอยู่ไกลๆอย่างเงี้ย อ่าอยู่เงี้ยแล้วก็ ซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไปเออนะประมาณนี้นะครับ ก็ถูกจริงๆถูกซื้อมาก็คือถูกใจกันสั่นมากนะครับแล้วก็ พอกันสั่นมันเป็น mechanic เนี่ยก็จะสะดวกตรงนี้แหละนะแต่ถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็ ก็จะลำบากเนี่ยเพราะเราทำพันแปดสิบคูณหกสิบไม่ได้นะครับที่ผมอย่างอีกเครื่องเก่าที่ผมใช้อยู่ นะครับตัวนี้ก็มีอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ถ้าเราเราเลือกปุ๊บอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะได้แค่พันแปดสิบคูณ ได้แค่พันแปดอ่าพันแปดสิบสามสิบ frame per sec เท่านั้นเองนะอ่ะสำหรับคลิปนี้คร่าวๆนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับผมสวัสดีครับ